สวัสดีค่ะ Kai Phatthasaya นะคะ ตอนนี้นะคะ ไก่ก็มาเล่นสกีเนาะ ไก่ก็สกีไปแล้วนะคะ ทั้งหมด สี่กิโลนะคะ มิกะเขาก็ออกไปขี่ของเขาแล้วเนาะ เขาก็ปล่อยให้ไก่ขี่คนเดียวที่นี่นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันไม่มีเนินนะคะ ทั้งสนามนะคะ มีไก่คนเดียวนะคะ ไปค่ะ เราไปสกีด้วยกันนะคะ นี่นะคะรองเท้า นี่ นี่นะคะ ไก่ก็สกีประมาณนี้เนาะ นี่นะคะ เขาก็เป็นรางให้นะคะ เราจะสกีไปด้วยกันนะคะ ไก่จะทดลองดูเนาะ ว่าลงเนิน ไก่จะลงได้ไหม อันนี้ก็ ค่อยๆไปนะคะ เขามีรางของเขานะคะ นี่ มันก็ ไปได้ง่ายๆเนาะ อาจจะมืดหน่อยนะคะ แล้วก็ อาจจะสั่นหน่อยเนาะ เพราะไก่สกีไปด้วยนะคะ ให้มิกะ ถ่ายให้ไม่ได้ก็ ถ่ายเองเล่นเองเนาะ นี่มันก็จะแบบ <laughs> มือเดียวดันเนาะ มันก็จะไม่ค่อยไปเท่าไหร่นะคะ เออ ต้องเดินไปอีกหน่อย มันจะมีเนินตรงนู้นนะคะ เราไม่สูงเท่าไหร่เนาะ มาดูกันว่าไก่จะล้มไหม <laughs> ถ้าล้มก็อาจจะเจ็บเนาะ เพราะมือ อันนี้ถือไม้อยู่ข้างหน้าเนาะ นี่นะคะ เฮ้ย ไปเลย อันนั้นไม้ อันนั้นไก่เนาะ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วนี้เราจะลงเนินใหญ่แล้วนะคะ เนี่ย เดี๋ยวขอตั้งหลักอยู่เนาะ <laughs> นี่นะคะ นู่นนะคะ ทั้งสนามนะคะ มีไก่คนเดียวเนาะ นู่น ยาวไปลึกนู่นเลยนะคะ ก็จะวนไปวนมาเนาะ ไปค่ะ พร้อมกันหรือยัง ไปเลย ว้าย ระหว่างลงตรงนี้นะคะ เราก็ต้องย่อตัวด้วยเนาะ นี่ สรุปว่าเราทำได้นะคะ เล่นเองถ่ายเองเนาะ จัดไป เดี๋ยวเรา เดินไปตรงนู้นก่อน ไก่คิดอยู่ตั้งนานแล้วนะคะว่าเอ้ย เราจะลองเล่นเองถ่ายเองไหมวะ <laughs> สรุปเราก็ทำได้เนาะ ก็ค่อยๆไปนะคะ นี่ แล้วก็ นี่นะคะ ก็มีคนสวนมาเนาะ เห็นไหมคะสองคน ตรงโน้นนะคะ ที่ไก่ลงมาเนินตรงโน้นเนาะที่เราลงมากันเมื่อกี้นะคะ เราก็มาตรงนี้แล้วเนาะ นี่นะคะ ไปเรื่อยๆตามภาษาของเรานะคะ ในที่สุดเราก็ทำได้แล้วนะคะ เย่เย่เย่ไก่สามารถเล่นสกีนะคะ แล้วก็ถ่ายวิดีโอด้วยตัวเองเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ไก่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ